ก็นะครับ กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องเลขเด็ดแอดเปิลสูตรหวยพารวยนะครับ ก็ผมได้ลงในส่วนของชุด <coughs> นะครับเลขวิ่งล่าง นะครับแล้วก็ เลขชุดสองตัว ล่างให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูนะครับ สูตรหวยนะครับปักหลักสิบล่างสองสูตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าชุดปักหลักสิบนี้เราจะได้ตัวไหนนั่นเองนะครับ ในส่วนหลักสิบนะครับก็จะเทียบให้สองสูตรเช่นเคยนะครับเดี๋ยวจะชนตัวไหนนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับ หลักสิบล่างนะครับสูตรที่หนึ่งเราจะคำนวณโดยการใช้หลักพันบวกกันสามครั้งนะครับบวกหลักสิบ บวกหลักร้อยและหลักหลักสิบนะครับและทำการบวกกับหลักหน่วยล่างบวกห้าคงที่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมาบวกสองและบวกสามนะครับสูตรที่สองเราจะใช้หลักแสนนะครับบวกกับเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองก็คือหลักสิบผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือบวกสองและบวกหก นะครับ ใครที่อยากจะเรียนสูตรดูพร้อมกันกับแอดเปิลเลยเดี๋ยวเรามาเทียบดูว่าชุดหลักสิบของเราจะชนกับชุดเลขวิ่งหรือ ชนกับ ในชุดสองตัวหรือเปล่านะครับเอาละครับเรามาดูในส่วนสูตรที่หนึ่งเลยนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสี่นะครับเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกห้านะครับเท่ากับสามสิบสี่เราก็ใส่สี่ นะครับ สี่บวกสองนะครับเป็นหก หกบวกสามนะครับเป็นเก้า นี่ครับเราคำนวณได้สี่ หก เก้าในสูตรที่หนึ่งส่วนสูตรที่สองนะครับเราจะใช้หลักแสนนะครับก็คือสามบวกหก นะครับเป็นเก้าเราก็ใส่เก้าเลยครับ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหกนะครับเป็นเจ็ด ทีนี้เห็นไหมครับตัวชนของเราก็คือเลขเก้า นี่ครับ ผลรางวัลออกเก้าเจ็ดนะครับนี่สูตรหวยเริ่มเข้าไปแล้วครับงวดที่หนึ่ง นี่ครับหลักสิบของเราแม่นๆไปแล้วครับหนึ่งงวด ทีนี้เรามาดูในงวดที่สองกันนะครับสองบวกสองเป็นสี่นะครับสี่บวกสองเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบหก สิบหกบวก ห้านะครับ เป็นยี่สิบเอ็ดก็ใส่หนึ่งไปครับ หนึ่งบวกสองนะครับเป็นสาม สามบวกสามเป็นหก นี่ครับหลักสิบของเราสูตรที่หนึ่งได้หนึ่ง สาม หกนะครับทีนี้ก็มาดูในส่วนของสูตรที่สอง เก้าบวกสี่ นะครับเป็นสิบสามใส่สามนะครับ สามบวกสองนะครับเป็นห้า ห้าบวกหกนะครับเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง ตัวเลขของเรา นะครับหลักสิบเราได้คู่สามและคู่หนึ่ง นะครับ ผลรางวัลนะครับออกสามเก้า สามเก้า นะครับนี่ครับหลักสิบของเราได้คู่สามนะครับ เราได้คู่สามกับคู่หนึ่งผลรางวัลออกสามเก้านั่นก็หมายความว่าเลขสามของเราเข้านะครับย้ำว่าสูตรหวยที่ผมทำให้นะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับโปรดพิจารณาด้วยนะครับใครที่อยากจะเรียนสูตรกับแอดเปิลเลยนะครับ อ่าทีนี้งวดที่สามนะครับสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสี่ สิบสองนะครับสิบสองบวกหก สิบแปด สิบแปดบวกศูนย์ได้สิบแปด สิบแปดบวกเก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกห้าเท่ากับสามสิบสองเราก็ใส่สองเลยครับ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสามนะครับเป็นเจ็ดนี่ครับสูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง นะครับศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหกนะครับเป็นแปด นะครับ สองบวกหกเป็นแปดนะครับทีนี้ตัวเลขเราชนได้สองผลรางวัลนะครับเลขสองตัวล่างออกเจ็ด สาม นี่ครับ เห็นไหมครับสูตรมีโอกาสหลุดมีโอกาสเข้าเราได้แค่สูตรเดียว ก็คือสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองหลุด นะครับสูตรที่สองหลุดนะครับเห็นไหมครับ สูตรมีหลุดมีเข้านะครับทีนี้เรามาดูในสูตรนี้ก่อนว่าจะเข้าหรือจะหลุดครับถ้าสูตรที่สองหลุดอีกก็ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกห้า ยี่สิบนะครับยี่สิบบวกสามได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสามนะครับเท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกห้าเท่ากับสามสิบเอ็ดเราใส่หนึ่งเลยครับ หนึ่งบวกสองนะครับเป็นสาม สามบวกสามนะครับเป็นหกใส่หกนะครับ เรามาดูในสูตรที่สามอ่าสูตรที่สองขออภัยด้วยครับ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หลักหน่วยนะครับหนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้าเอาแล้วครับเราได้คู่ชนนะครับเราได้คู่ชนเลขหนึ่งกับเลขสามผลรางวัลนะครับออกหนึ่งเก้าสูตรหวยเรากลับมาเข้าแล้วนะครับ นี่ครับ ทีนี้มาดูงวดล่าสุดของเราศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกเก้านะครับเป็นสิบห้า สิบห้าบวกห้าเท่ากับ ยี่สิบนะครับ สิบห้าบวกห้านะครับเท่ากับยี่สิบเราก็ใส่ศูนย์ นะครับหลักหน่วยศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสามนะครับเป็นห้านี่ครับ ในส่วนของ อ่าสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะครับแปดบวกศูนย์ได้แปดใส่แปดไปครับ แปดบวกสองเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก นี่ครับ เราก็จะได้ที่เลขศูนย์ งวดล่าสุดของเรานี่เอง เห็นไหมครับผลรางวัลออกศูนย์ห้า นี่ครับในงวดที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สังเกตดูนะครับงวดที่สูตรที่หนึ่งจะเข้าบ่อยทีนี้ แอดเปิลก็จะมาดูในงวดประจำวันที่สิบหกนะครับย้ำนะครับสูตรหวยที่แอดเปิลให้นะครับเป็นเพียงแนวทางในการคำนวณในเชิงคณิตศาสตร์นะครับใครที่ติดตามแอดเปิลนะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับดูพิจารณาบางคนอยากเรียนสูตรก็ดูไปได้เลยนะครับไม่เคยหวงสูตรแอดเปิลให้หวยฟรีตลอดขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมทำบุญกับแอดเปิลนะครับวันนี้ก็จะให้หวยฟรีนะครับมาดูในงวดประจำวันที่สิบหกนะครับจะชนตัวไหนสองบวกสอง สองบวกสองนะครับเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกห้านะครับเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าเท่ากับยี่สิบห้ามาแล้วครับหนึ่งตัว ห้าบวกสอง นะครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามนะครับเป็นสิบ เราใส่ศูนย์ สูตรที่สองนะครับสี่บวกแปดเป็นสิบสองนะครับเราก็ใส่สอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหกนะครับ สี่บวกหกเป็นสิบใส่ศูนย์ เราได้เลขศูนย์ท่านผู้ชม เราได้เลขศูนย์นะครับคู่ศูนย์หลักสิบของเรางวดนี้สิบหกนะครับเมษายน หกสี่ เราได้เลขศูนย์นะครับในชุดหลักสิบผมตัดดับให้เลย นะครับสิบล่าง เลขดับล่างคือห้านะครับ หลักสิบนี่ผมวางไปเลยนะครับ ศูนย์ เจ็ด สอง สี่นะครับ ศูนย์ เจ็ด สอง สี่ ในชุดหลักสิบล่าง นะครับตัวนี้นะครับมาแน่ๆนะครับ มาแน่ๆครับหลักสิบของเรา นะครับชุดสิบล่างเนี่ย ทำไม Apple ไม่เอาห้า ห้าติดดับครับ ทีนี้เราเมื่อในเมื่อเราได้หลักสิบหลักสิบล่างแล้วตัวนี้จะเน้นนะครับเน้นเพราะอะไรนะครับเน้นเพราะว่ามันชน นะครับมันชนกัน ทีนี้ Apple ก็จะมาดูในส่วนของ นะครับเลข อ่าในส่วนของ ชุดที่ผมลงให้ไปก่อนหน้านี้ นะครับ อย่าลืมนะครับใครที่อยากจะเข้าไปทักทายบางท่านอยากเข้าไปแล้วบางท่านยังไม่เข้านะครับ แอท เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับ หวยลาวเมื่อวานนี้ครับ Apple ให้รวยกันปังๆกันเลยนะครับรวยกันอีกแล้วครับหวยลาวเห็นไหมครับเดี๋ยวหวยลาวนะครับก็จะลงให้อีกแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะส่งให้นะครับอาจจะไม่ได้ลงในคลิปนะครับอย่าลืมนะครับแอดไปที่ เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับทุกท่านเมื่อวานนี้ที่แอดไปนะครับถูกหวยกันสนั่นเลยนะครับหวยลาวไม่เพียงรวยเฉพาะหวยไทยนะครับหวยลาว Apple ก็จัดให้เต็มๆเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ ชุดหวยสองตัวล่าง นะครับกับ Apple นี่ครับชุดหวยสองตัวล่างของ Apple งวดประจำวันที่สิบหกนะครับนี่ครับ หลักสิบของเราศูนย์ เจ็ด สอง สี่เห็นไหมครับถ้าหลักสิบของเราได้ศูนย์ เจ็ด สอง สี่เรามองไปที่เลขศูนย์ กับเลขสอง นะครับทุกท่านคงจะรู้นะครับนี่ครับสอง ศูนย์ สอง แปด หก ศูนย์อะไรอย่างนี้นะครับหลักสิบเราจะอยู่ในเกณฑ์นี้ นะครับหลักสิบ นี่ครับสองกับศูนย์เน้นไปเลยหลักสิบถ้าสองอาจจะเป็นสอง แปด สอง ศูนย์ สอง หกนะครับแต่ถ้าศูนย์ก็จะเป็นศูนย์ หก นะครับศูนย์ สองเห็นไหมครับห้าตัดดับออกไป ห้าตัดดับออกไปท่านผู้ชมทีนี้ ห <coughs> รือ นะครับ หรือเลขวิ่ง นะครับถ้าเลขวิ่งล่างนะครับนี่ครับเลขวิ่งล่างได้แปดอย่างนี้ นะครับเราก็มาจับใส่หลักสิบ นะครับถ้าเลขวิ่งล่างถ้าถ้าเราจับใส่หลักสิบนะครับก็จะเป็น นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง แปดและสี่ แปด ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง แปดและสี่ แปดนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง แปดและสี่ แปดแล้วผมจะลองจับดูนะครับก็จะได้ที่ศูนย์ แปด นะครับเจ็ด แปด นะครับสอง แปด นะครับและก็สี่ แปด เห็นไหมครับ ถ้าเราจับกับเลขวิ่งล่างได้ประมาณนี้ เรามาดูเปรียบเทียบกับตัวนี้ ตัวนี้เปรียบเทียบกันได้มีตัวไหนชนบ้างเอ่ยนี่ครับ ชนสอง แปดทุกท่านนะครับ ชนสอง แปด นะครับอ่ะโอเคพิจารณานะครับบางครั้งผมก็อาจจะส่งเลขให้แล้วนะครับในชุดหวยซองมีแน่นอนครับ มีติดมาแน่นอนนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับเน้นไปสอง แปด นะครับเน้นไปเลยครับหาซื้อลอตเตอรี่ได้ซื้อเลย นะครับโอเคครับในส่วนหลักสิบล่างนะครับเน้นให้แล้วนะครับเน้นศูนย์นะครับคู่ชนศูนย์ เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง สี่หลักสิบล่างมีไม้เห็นแน่นอนกับ Apple ส่วนใครที่รอหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่างเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแน่นอนและเรามาจับคู่กันในชุดสิบหน่วยแล้วก็ชุดสองตัวจะชนตัวไหนนั้นมาดูกันนะครับอย่าลืมนะครับ แอท เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับทุกท่านที่อยากจะเข้าไปพูดคุยกับ Apple นะครับเมื่อวานถูก นะครับเมื่อวานถูกหวยไอ้นี่กันหวยลาวกัน Apple ก็ยินดีด้วยนะครับใครที่ถูกหวยลาวกับ Apple ไปเมื่อวานนี้สำหรับวันนี้ Apple ลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับเจอกันคลิปหน้าในชุดหลักหน่วยล่างสำหรับวันนี้สวัสดีครับ